สวัสดีครับวันนี้ผมก็พามาดูมันแปลงผมนะฮะซึ่ง อายุประมาณเจ็ดเดือนนะครับตอนนี้ก็ ประสบพบเหตุเป็นโรคใบไหม้อยู่นะฮะอาการหนักมากเลย ดูนะครับตอนนี้ก็คือ เชื้อราฮะลุยไปแล้วแปลงผม ดู ตอนนี้ก็คือโดนหนักเลยอะ ดูนะฮะ นะครับ ไม่รู้ว่าหัวจะเน่าหรือเปล่านะฮะตอนนี้ก็โอ้โห ดูเหลือง ทั่วทุ่งนะตอนนี้ฮะ ก็เกิดจากฝนตกชุกนะครับ นะเป็นเชื้อรานะครับ ตอนนี้ก็เป็นโรคใบไหม้อยู่ไอเห็นอย่างนี้ไม่ใช่เขียวๆนะเหลืองนะเนี่ยเข้าไปใกล้ๆอ่ะหมดเลย นะครับตอนนี้ผมก็จะมาพ่น สารกำจัด เชื้อรา นะ ใช้ตัวนี้เลย ไทยแรม นี่ ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมา มาฉีดเลยนะฮะก็ฉีดหลายรอบแล้วดูยาเป็นกองหมดแล้ว <laughs> ฉีดยาเป็นกองหมดแล้ว ก็เลยวันนี้จัดไทยแรมมา มันถูกกว่าเขาหน่อยสองกล่องประมาณห้าหกร้อยนี่แหละ นะก็มาฉีดนะครับหวังว่าใบไหม้นะฮะ จะหยุดอยู่นะครับ แต่ดูผิวๆข้างบนว่าข้างบนเริ่มเขียวแล้วข้างล่างเหี่ยว ก็ถือว่าใช้ได้แต่ความจริงใช้ไม่ได้หรอกข้างในคืออาการหนักเลย ทีนี้ผมจะมาพ่นนี่ไทยแรมนะครับ นี่แล้วก็บวกกับ นี่ธาตุเสริมนะครับ แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันแมงกานีสโบรอนสังกะสีเหล็ก ทองแดง ความจริงแล้วทองแดงเยอะๆนะ แต่นี่คืออยากได้แบบธาตุรวมๆเดี๋ยวเรามาผสมแล้วก็พ่นกันเลย นะครับ นี่ก็ได้ผู้ช่วยนะครับรบกวนผู้ช่วยมานะฮะมาทำการผสม แล้วก็เติมยาให้ผมนะครับวันนี้ก็มาในชุดยูนิฟอร์มผ้าถุงเสื้อแขนยาวนะครับ
กลับมาจากสถานธรรม
เพิ่งกลับมาจากสถานธรรมนะฮะ ก็เป็นโรคใบไหม้นะครับเกิดจากเชื้อรา นะแบคทีเรียเขาทำลาย ก็จะกินนู่นยันยอดบางต้นเนี่ยเหลือแต่ยอดน้อยๆเห็นไหม ดูดิจากจากงามๆอ่ะ กินโหดจัดอ่ะ ก็ไม่รู้จะเอายาอะไรแล้วอันนี้ก็เปลี่ยนกลุ่มยานะครับเป็น ตอนแรก ตอนแรกๆก็พ่นไทแรม เอ้ย แมงโคเซปนะครับอยู่ใน กลุ่ม เอ็ม สาม นะฮะแล้วก็ เอ่อ อะไรอ่ะ อ่ะจำไม่ได้แล้วพ่นไปหลายตัวจัด ฮะไทแรมนี่อยู่อยู่ในกลุ่ม เอ็ม ศูนย์ สาม ไม่รู้มันกลุ่มเดียวกันหรือเปล่านะฮะ ก็ พยายามเปลี่ยนกลุ่มนะครับ นี่ก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราผสมกันเลยครับ ก็ใส่ครับยี่สิบกว่าไร่ฮะใส่สองห่อไม่มีตังค์เยอะนะฮะ ก็จะใส่กันไปเลยระวังหกครับ ระวังฝุ่นนะครับ ก็ผสมยาก็ควรสะสมแมสนะครับให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่า อยู่กับสารเคมีนะฮะมันกัดกร่อนเราทุกวัน นะครับ อันตรายนะฮะขึ้นชื่อว่าสารเคมี ก็ใส่ไปสองซองนะครับ ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาฉีดแล้วนะครับ ฮะ เดี๋ยวเราไปพ่นกันเลยนะครับเพื่อ เพื่อจะ ยับยั้งนะฮะโรคใบไหม้โรค แอนแทรคโนสนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะยับยั้งมันอยู่หรือเปล่า เพราะว่าไม่มีอะไรจะยับยั้งมันละฉีดบ่อยเหลือเกิน ก็บ่อยแล้วนี่ก็บำรุงธาตุรองธาตุเสริมพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะมีฮอร์โมนนะฮะเป็นน้ำหมัก น้ำหมักที่ผม ผลิตขึ้นเองนะฮะ อ้าวน้ำหมักหายไปไหนไม่รู้
เอาหมาป่ะ
สงสัยไม่ได้เอามา
เอาใส่หรือยัง ใส่ยัง
สารจับใบมีไหม
อันไหน
อ้าวไม่มีเลยหายไปหมดแล้ว ลองยกดูสิครับ ยกผ้าดูที่มีปะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ไม่มีสักอย่าง
โอเคไม่มีสักอย่างนะครับก็สารจับใบก็ไม่ต้อง เดี๋ยวผมไปลุยพ่นกันเลยวันนี้ก็ โดนมาพร้อมแล้ว ผมจะเป็นคนพ่นเองนะฮะ เดี๋ยวจะเน้นๆหน่อยรอบนี้ วันนี้ก็ฝากไว้ที่นี่ครับ สำหรับคนที่ทำมันช่วงนี้ฝนตกชุกก็ ระวังโรคเชื้อรานะฮะให้ดี เป็นไปได้ก็ฉีดยาเชื้อรากันๆไว้บ้างถ้าเกิดบำรุง
เอาออกไงอ่ะ
นะฮะ ทำไมอ่ะ
อ๋อ
สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ